เป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางกับ All New Mitsubishi Triton ถึงการพัฒนาของกระบะโฉมใหม่ ล่าสุด Mitsubishi Motor ออกมายืนยันถึงการพัฒนาในส่วนเครื่องยนต์ ช่วงล่าง แชสซี พร้อมวิดีโอการทดสอบหลายประเทศทั่วโลก ก่อนผลิตภัณฑ์จะส่งถึงมือลูกค้า Mitsubishi Motor Corporation เผยว่า Triton โฉมใหม่ เป็นกระบะขนาดหนึ่งตันที่รวมเอาแก่นแท้ของรถยนต์ Mitsubishi เพื่อให้การขับขี่ที่ปลอดภัย มั่นคง และสะดวกสบายทุกภูมิภาคทั่วโลก โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดถูกพัฒนาขึ้นใหม่นะครับ รวมถึงระบบการสะเทือนด้านหน้าปีกนกคู่ออกแบบใหม่ เช่นเดียวกับชุดแหนบด้านหลังที่ให้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และความสบายในการขับขี่ที่ดีในระดับสูง ทั้งยังมีการเผยภาพเครื่องยนต์ใหม่ที่ชัดเจนมากขึ้น โดยจะเป็นเครื่องยนต์คลีนดีเซลเทอร์โบพัฒนาขึ้นใหม่ ปรับปรุงประสิทธิภาพด้านสิ่งแวดล้อม ลดแรงเสียดทาน ที่สำคัญคือปล่อยพละกำลังที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่าขุมพลังใหม่ใน All New Triton จะมีแรงม้ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว แรงบิดมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ซึ่งตัวเลขดังกล่าวมาจากดีเซลไมเวก สองจุดสี่ ลิตรในรุ่นปัจจุบัน อย่างที่ทราบว่าคู่แข่งมีกำลัง สองร้อยสิบ แรงม้าใน Ford Ranger และ สองร้อยสี่ แรงม้าใน Toyota Hilux ทั้งคู่มีแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ในบางตลาดของรุ่น จี อาร์ Sport อัพกำลังของดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ เพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร Ford Ranger มีดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงถึง หกร้อย นิวตันเมตร ติดตามว่า Triton ใหม่จะมีตัวเลขอย่างไร โยชิกิ มาสุดะ หัวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์มิตซูบิชิ กล่าวว่าเราได้พัฒนาทั้งเครื่องยนต์ ช่วงล่าง แชสซี ภายนอกและภายในใหม่ ซึ่งส่งผลต่อการขับขี่ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่ดีขึ้นอย่างมาก เราได้สัมภาษณ์ลูกค้าที่หลากหลายเกี่ยวกับการใช้งานและความต้องการ เรามั่นใจว่ารุ่นใหม่นี้จะสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าทั่วโลก ตั้งแต่การใช้งานเพื่อการพักผ่อน ไปจนถึงการใช้งานเชิงพาณิชย์ สำหรับภาพแชสซีของรุ่นใหม่ มีความแตกต่างจากเดิมชัดเจน โดยเฉพาะตำแหน่งการยึดปีกนกบน และเมื่อเทียบเครื่องยนต์เดิมกับใหม่จะต่างกันดังนี้ ส่วนการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาครับ